ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดลอง เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ อันนี้ครับผม มีแอลกอฮอล์ที่ ซื้อไว้แล้วก็อันนี้เป็น ภาชนะใส่ฟอกกี้เอาไว้ มีคำถามว่า มันติดไฟไหม มันติดไฟนะครับ แอลกอฮอล์เนี่ย ถึงจะเป็น แอลกอฮอล์ที่ผสมน้ำแล้วหรือว่า เอ่อ ลดปริมาณแอลกอฮอล์ลงแล้วเนี่ย ก็ยังติดไฟอยู่ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู โห test หลายหลายทีแล้วนะ อันนี้ผมฉีดแอลกอฮอล์ลงพื้นก่อนนะ จุดไฟ อ่า นี่นะครับ เห็นไหม เหมือนคุณพกระเบิดอยู่ในบ้านอะเห็นไหม มันก็ยังติดอยู่โอ้ตอนนี้ผมหน้านี่ขึ้นมาเลยนะ ความร้อนเนี่ย เก็บให้พ้นจากมือผู้ใหญ่ เพราะเด็กมันไม่ทำอะไรแบบนี้ครับ มีแต่ผู้ใหญ่เขาทำ จุดอีกที นะ ตามนี้